มาเมื่อไรนั่นมาเมื่อไรนั่น มาเมื่อไร
มาเมื่อไหร่
เพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้ เออ
หลวงพ่อเจ้าค่ะขออนุญาตเจ้าค่ะ กราบขอเมตตาให้คุณหมอบุญเย็นปิ่นรัตน์คุณหมอบุญเย็นคุณหมอไก่อะค่ะ ถูกไฟลวก ตอนนี้อยู่ ไอ ซี ยู โรงพยาบาลรามาธิบดี กราบถวาย สองพัน บาท พร้อมผ้าขาวหนึ่งพักเจ้าค่ะ
อืม
คุณหมอไก่อะค่ะ
มีไฟฉายเอาสายไปทาง
หลวงตาเจ้าค่ะของของคุณแม่ตันฝากมาถวายหนึ่งพันบาทเจ้าค่ะ
ฮะ
คุณยายตันเจ้าค่ะ ฝากมาถวายหนึ่งพันเจ้าค่ะ หลวงตาเจ้าค่ะและอันนี้ของ มาจากพิจิตรเจ้าค่ะ
ฮะ
มาจากพิจิตร ทองคำสี่บาทเจ้าค่ะเงินอีกหนึ่งพันเจ้าค่ะมาจากพิจิตรทับคอ
ของใคร นะ
อำเภอทับคอจังหวัดพิจิตรเจ้าค่ะ
อำเภออะไร
อำเภอทับคอ
โอ้ทับคอจังหวัดพิจิตร
เจ้าค่ะ จังหวัดพิจิตร
เอานี่มาถวายเลย
ค่ะของหลวงพ่อจันทากับ
ฟัง
ผู้เอา
ฮะ
ของหลวงพ่อจันทามาด้วยเจ้าค่ะ
หลวงพ่ออะไร
หลวงหลวงพ่อจันทากับหลวงปู่อำนะคะ
โอ้โอ้ จันทา หลวงปู่อ่ำ
เจ้าค่ะ
เออเราเข้าใจ เราเคยไป ไปเทศที่นั่น
เจ้าค่ะ
เทศที่วัดท่านจันทา
เจ้าค่ะ แล้วก็
ท่านอ่ำดูเข้าไปเฉยดูไม่ได้เทศนะ
เทศอยู่เหมือนกัน
หรือเทศอยู่เหรอ
เทศอยู่เจ้าค่ะ
เออ
ไปค้างคืนด้วย
ส่วนจันจันทานี่ไปค้างที่นั่นด้วย
เจ้าค่ะ
เทศที่นั่นด้วย
เจ้าค่ะ
ไปหาท่านอ่ำนี่ดู ไม่ได้ค้างนะเฮ้
ค้าง
ค้างอยู่เหรอ
ค้างเจ้าค่ะมันเป็นป่า
เฮ้
ค้างเจ้าค่ะมันเป็นป่า
มันจำไม่ได้นะ
ค้างเจ้าค่ะ
อ่า มีอะไรฟัง ครูสุรี หมอ สุชยา ยอดทหารนาง สาลินีนางสาวโสภณา มณีเรืองลูกศิษย์ หลวงปู่จันทา หลวงปู่อ่ำ วัดป่าเขาน้อยจังหวัดพิจิตร ถวายทองคำหนัก สี่บาทและเงิน จำนวนหนึ่งพันบาทแด่หลวงตา ขอที่ส่วนกุศล ให้แก่แม่ปาน ยายหลิม ตาปลื้ม ยอดทหารผอ.วรเวช ดิศรเนี่ยดิศร และนางลิขิต มณีเรือง ถวายอะไรไม่รู้นั่นเนี่ย
ถวายทองคำสี่บาท
โอ้
แล้วก็เงินหนึ่งเงินหนึ่งพัน
สี่บาท เราเออเออเออนี่ทองคำน้ำหนักสี่บาทใช่ เออ ก็ได้เยอะนี่ทองคำเรา นี่ก็สี่บาทของเล่นเมื่อไร ทองคำน้ำหนักสี่บาทวันนี้นะ เราจะไม่ได้ปิดปากนะ ทองคำ ลงมา กระทั่งถึงน้ำไหลซึมไม่ได้ปิดปากนะให้ซึมเข้าเรื่อยๆทองคำดอลลาร์อะไร เรียกว่าเปิดไว้ตลอด เพราะเห็นคลังหลวงเราบกพร่องมากทีเดียว เฉพาะทองคำมีบกพร่องมากในคลังหลวง จึงได้อุตส่าห์พยายามตลอดมายังสุดท้ายอย่างว่า ทองคำประเภทน้ำไหลซึมไม่ให้มิดให้ไหลซึมเข้าไปอยู่ตลอด ในเดี๋ยวนี้ทองคำเรา ที่ได้เข้าคลังหลวงแล้วรวมทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่น
ห้าห้าร้อยห้าห้าสิบ
ห้าร้อยสามสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
เออ
เมื่อวานได้อีกหนึ่งกิโลของเดิมห้าร้อยสี่สิบเก้า
เออ ทองคำ เออทองคำที่เราได้ในการช่วยชาติคราวนี้เข้าสู่คลังหลวงเรา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ห้าร้อยห้าสิบกิโลครับ
เออน้ำหนักทองคำที่เข้าสู่คลังหลวงคราวนี้จากพี่น้องชาวไทยเราทั้งประเทศ ได้ทองคำหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ห้าสิบกิโล
สามสิบกิโล
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโลครับ
เออ
ห้าสิบ
ได้ทองคำเข้าสู่คลังหลวงหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อย
ร้อยห้าร้อยห้าสิบกิโล
ห้าร้อยห้าสิบกิโลนั่น ทองคำของเล่นเมื่อไหร่ กว่าจะได้เป็นกิโลหนึ่งเท่า แต่ฟ้าดินถล่มนั่นนะ กว่าจะได้ทองคำหนึ่งกิโลนี่ฟาดซะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเห็นไหมเก่งไหม เมืองไทยเราเก่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อย ห้าร้อยกิโล
ห้าร้อยห้าห้าสิบกิโลครับ
เออ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบกิโล ทองคำที่เข้ากลางหลวง คราวช่วยชาติคราวนี้นะ ทองคำสำคัญมาก ก็นับว่าได้มากอยู่ หนึ่งหมื่นกิโลหนึ่งพันกิโล ห้าร้อยกิโลห้าสิบกิโลนี่ เป็นทองน้ำหนักของทองคำทั้งนั้นนะที่เข้าสู่กลางหลวง ส่วนดอลลาร์นี้ได้เพียง สิบล้านสองแสนกว่า ที่เข้ากลางหลวงเรียบร้อยแล้วนะ นอกนั้น จากนั้นแล้วจะไม่เข้าเราก็บอกเอง จะไม่ได้เข้า เพราะเงินไทยเราไม่พอที่จะช่วยชาติไทยของเราเอง ต้องไปดึงเอาดอลลาร์มาช่วย สุดท้ายดอลลาร์ก็เลยไม่ได้เข้าคลังหลวงละ ตามเงินไทย ช่วยชาติตัวเอง
ตาครับนักเรียนมาทำบุญ
ฮะ
นักเรียนอุดรอุดรพิษ ชั้นม หกทับหนึ่งทับสอง ทั้งหญิงทั้งชายเจ็ดสิบสามคน
ฮะเจ็ดสิบสามคน
นะรวมทั้งหญิงทั้งชายเจ็ดสิบสามคนครูสามคน มาทำบุญกับหลวงตา สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง บาท
เท่าไหร่
สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง บาท
มาถวายปัจจัยด้วยเหรอ
นี่ฮะปัจจัยด้วยเนี่ย สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม บาท
อ่า สองพันเก้าร้อยยี่สิบสามบาท
มีประภัยพรทำบุญให้นาย อภิชัยเดชศรีรยากรสามีให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บไวๆครับ
ฮะ มาจาก
ประภัยพรนะครับ
เออ
เจ้าเก่า ถวายให้เจ้ากรรมนายเวรให้อุทิศส่วนกุศลให้สามีอภิชัย หายป่วยไวๆครับหนึ่งหมื่นบาท
อืม
หัวหน้ากองห้าร้อยแดนทุ่งแก้วห้าร้อยอุดรทวีพันธ์ห้าร้อยครับ แล้วนี่ ตากับไว้ที่เป็นลูกศิษย์หลวงตา
ฮะ
ที่ว่าขายของอยู่ศาลาแดงครับทำบุญหนึ่งพันบาทตากับไว้ ลูกศิษย์หลวงตา
อืม
แกเขาลืมไว้ในครัวนู่นนะครับเขาเขามาประกาศหาเจ้าของ
ฮะ
ลืมไว้ในครัว
กุญแจ
ครับ
ลืมไว้ในครัว
ฮะ
กุญแจของใครลืมไว้ในครัว จะเป็นกุญแจรถกุญแจอะไรไม่รู้
สารพัดกุญแจ
อืม กุญแจของใครลืมไว้ในครัวนะ เรียกว่าสารพัดกุญแจ เอาไว้เงี้ย บอกให้ทราบแล้ว มาเอาก็มาเอาไม่เอาไม่มาเอาปลาเข้าป่าก็ได้เพราะบอกให้ทราบแล้วนี่ถ้าบอกไม่ทราบถ้าไม่บอกให้ทราบปลาเข้าป่าผิดเข้าใจไหมนี่บอกให้ทราบไม่เห็นเจ้าของมาเอาปลาเข้าป่าไปเลยไป ทำไมจึงต้องปลาเข้าป่ามันขวางทางวะเนี่ย บอกว่ามันขวางทาง
นี่เขาบูชาธรรมเขา ชื่อชื่อสมนึกสมนึกกับบังออน
ฮะ
สองพัน บาท อนุชามหาโคตรห้าร้อยแล้วนี่กิติพัฒน์นาสวัสดิ์อีกห้าร้อยบาทครับ
อืม วันนี้วันที่สี่ วันที่ห้า
เสาครับ
แล้ววันที่หกนี่ก็ พระจะมาชุมนุมจำนวนมากนะ
ครับ
วันที่หกใช่ไหม
ครับใช่ครับ
พระ จะมาจำนวนมาก วันที่หก น่าจะเป็นตอนบ่ายโมงมั้งฮะ
ครับบ่ายโมงครับ
ที่พระจะมากจริงก็ตอน ท่านจะเริ่มจากเที่ยงบ่ายโมง ส่วนมากท่านจะฉันจังหันเสร็จแล้วท่านจะมา
เราทำไมไปลืมไว้นั่นได้ไง เข้าไปจะหาใคร เข้าไปหาใครไปลืมไว้นั้น
บางรายที่อาจจะมาฉันจังหันที่นี่
อ้าวแล้วไปลืมข้างในไม่ใช่เหรอ
ด้วยก็ได้ แต่มีจำนวนน้อย ที่ฉันเสร็จแล้วค่อยมานะมาก
เอาเฮียอีทจำผิด
มันถือเป็นขนบประเพณียังไงเหรอ
ที่ยอมรับ ครับ
ถือขนบประเพณีในวันที่หกเนี่ยเราลืมไปวะ มันจะคุณ
ก็ วัดท่านเจ้าคุณวัดโพขอไว้หลายปีมาแล้วหลวงตาก็ อนุญาตเลยเอาทุกปีเลย
เออ ท่านคุณพระโคง ท่านขอพระพาลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้ ในวันนี้ วันแรมแปดค่ำใช่ไหม
ครับ
เออแรมแปดค่ำ หลังจากเข้าพรรษามาแล้วก็ วันแรมแปดค่ำของทุกปี ท่านมา บางปีเราก็ลืม นู่น ไปนอนอยู่วัด ป่าหนองแสงหลวงตาบัว จนกระทั่ง ถึงบ่ายโมง ถึงเลยรู้ได้ ว่าท่านเจ้าคุณพาลูกศิษย์ลูกหามามาเอ๊ะทำไงมันสายแล้วนะ สายเกินการแล้วเลยไม่มา เราต้องขอขอโทษท่าน เพราะเราลืมจริงๆเราอยู่วัด วัดหนองแสง จนจนจะถึงเวลาเทศ ถึงจะลืมได้โอ้ถึงจะมาก็ไม่ทัน เอาละช่างเถอะวะ เราขอโทษกันเอาวะ ก็ไม่มีเจตนามันลืมจริงนะ ผมว่าหลายปีมาแล้วล่ะ รู้ตั้งแต่หลวงตาบัวยังมีชีวิตอยู่นะ
ครับ
เอาไปตั้งแต่หลวงตาบัวเสียไปแล้วเราก็ไม่ไปนะ วัดวัดหนองแสง ตอนหลวงตาบัวยังอยู่ไปมาหาสู่กันตลอด พอท่านเสียไปแล้ว ก็เลยไม่ได้ไป
เขามาเอาแล้วครับกุญแจ นี่ครับเจ้านี้ครับ
ฮะ มาเอาแล้วเหรอ
นี่ครับ
อืม วันนี้วันเสาร์คนก็มาก วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็มาก ที่วันที่หกนี่จะมากนะ วันที่หกซึ่งเป็นวันพระทั้งหลาย จะมารวมกันที่ศาลาใหญ่วัดป่าบางจาง มารวมธรรมะอะไร
หืม
มา ฟังอาจฟังธรรมมาคารวะ
นะ ผม
นี่ฉันจะฝืนฉันขอให้เป็นอย่างนั้น
ลืมตีเหรอถวายปัจจัย
หืม
นายสมนึกโลหิตดีถวายปัจจัยเนื่องนั้นในวันคล้ายวันเกิดของหลวงตา หนึ่งหมื่นบาทถ้วน
อืม
เขาบอกให้นายสมนึก
ฮะ
หาย ขอให้นายสมนึกหายจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยไว
อะไรนะ
เขาถวายปัจจัยให้หลวงตาหนึ่งหมื่นแล้วขอพรหลวงตาให้เขาหายโรคภัยไข้เจ็บโดยไว สมนึกโลหิตดี
ลูกหลวงตาเจ้าคะ ลูกสาวของลูกที่อเมริกาฝากมาถวายทองคำสองบาท
อะไร อะไร
กับเช็คหนึ่งหมื่นบาทเจ้าค่ะ
อะไรก็
ลูกลูกสาวอยู่อเมริกา ฝากมาทำบุญทองคำสองบาทเช็คหนึ่งหมื่นบาท
เออเออเข้าใจอืมเข้าใจเข้าใจ แล้วหนึ่งหมื่นบาท ทองคำสองบาท
สองบาทครับ
อืมเออเออทองคำ
ถวาย ถวายหนึ่งบาท
อ่า ช่วยชาติคราวนี้รู้สึกว่า ได้ผลสมบัติเข้าคลังหลวงเยอะอยู่นะ ที่ชาติไทยเราจะเริ่มเป็นเริ่มส่งปีห้าร้อยสี่สิบ ในปีห้าร้อยสี่สิบ
เอาวางเลย
ทุกสิ่งทุกอย่าง
วางให้ วางให้ดีๆนะให้ยาคู
ซบเซาไปหมด
สวยๆหน่อย
หัวบุคคนหัวสัตว์หัว
อ้าว
จ่อลงไป
เคยกินไหม
ทะเลแห่งความล่มจมจนเราจะเสื่อนใจ
เคยป่ะ
อันนี้ออกปากร้องโก้เลย ว่าเอาจะช่วยว่าเต็มกำลังนั่นแหละว่าตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งป่านนี้นะช่วยตลอดมา ก็ค่อยฟื้นฟูขึ้นมา อย่างทองคำแต่ก่อนก็ไม่เคยได้ นี่ก็ได้ตั้งเท่าไหร่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบกิโลครับ
นั่น ทองคำตั้งแต่ช่วยชาติคราวนี้ก็ได้ตั้งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยกิโลนู่น มันของเล่นเมื่อไหร่วะ มันดอลลาร์ได้สิบล้านสองแสนกว่า ส่วนเงินไทยกระจายทั่วประเทศ เงินไทย ดอลลาร์ไม่เข้าคลังหลวงแต่ไปกับเงินไทย ช่วยทั้งประเทศกระจายไปหมดเลย เออ
คณะครูและนักเรียนโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดพิษณุโลก เอาเทียนมาถวายหลวงตา เขาบอกเป็นน้ำหนักสามกิโลกรัม จำนวนห้าสิบเก้าต้น
ฮะ
เทียนห้าสิบเก้าต้นน้ำหนักสามกิโลกรัม นี่นักเรียนมาจากพิษณุโลก
อืม เออพิษณุโลกเลย ช่วยตาเท่าไหร่ตาด้วยพิษณุโลกมากกว่าเพื่อนนะ
ไม่รู้
พิษณุโลกช่วยตามากกว่าเพื่อนนะ
เดี๋ยวงัดงัดตำ
ลองอ่านดูสิ
ครับงัดตำรามาดู
ตาคราวนี้มันเป็น เนื้ออะไร หนึ่งร้อยล้านขึ้นไปนะ ตารอบหมดเลย ลองอ่านดูสิ
ครับ
ลองอ่านดู ตาตามากมากอยู่นะตา เอาลองอ่านที่
พิษณุโลกนะฮะ พิษณุโลกเก้าล้านห้าหมื่นบาท
ตา
ครับเฉพาะตาอย่างเดียว
เออ
เก้าล้านห้าหมื่นบาท
เก้าล้านห้าหมื่นบาทพิษณุโลกนะ นี่หลายจังหวัดเนี่ยเอาว่าอ่านเอาอ่านไปดูสินะตา
อ่านอ่านทุกจังหวัดเลยละครับ
เออเอาอ่านไปดูสิมันอ่านย่อๆย่อจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เอาว่าไป มันอะไรกันก็ไม่รู้
รายชื่อโรงพยาบาลที่ได้รับเมตตา เฉพาะเครื่องมือตา เป็นสิบเจ็ดโรงพยาบาล
นั่นน่ะฟังสินะ เอาว่าไปสิ
หนึ่ง โรงพยาบาลอุดรธานี ยี่สิบล้านบาท สอง ศูนย์ปิ่นปัวและรักษาสุขภาพตา นครเวียงจันทร์ประเทศลาวสามสิบล้านบาท
เออเอาว่าไป
สามโรงพยาบาลบุรีรัมย์หกล้านบาท สี่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่ แปดล้านหนึ่งแสนบาท
เออ เอาว่า
ห้าโรงศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นหกล้านแปดแสนบาท
เออ
หก โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกเก้าล้านห้าหมื่นบาท
นอน
เจ็ดโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ สี่ล้านสามแสนบาท แปดโรงพยาบาลจังหวัดเลยเก้าล้านหกหมื่นบาท
เออ
เก้าโรงพยาบาลหนองบัวลำพูสองล้านห้าแสนบาท
เออ
สิบโรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลจังหวัดสกลนคร ห้าล้านห้าแสนสองหมื่นบาท
เออ
สิบเอ็ดโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมอุดรธานี สามล้าน เก้าแสนสองหมื่นบาท
อืม
สิบสองโรงพยาบาลหาดใหญ่เก้าล้านบาทสิบสามโรงพยาบาลเพชรบูรณ์หกล้านบาทสิบสี่โรงพยาบาลโพธารามจังหวัดราชบุรีสองล้านสองแสนบาท
อ่า
สิบห้าโรงพยาบาลสมเด็จ พระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งล้านแปดแสนบาท
เออ
สิบหกโรงพยาบาลจังหวัดนครปฐมสองล้านห้าแสนบาท สิบเจ็ด โรงพยาบาลสัตว์คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท
เออ
รวม สิบเจ็ดโรงพยาบาล เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านห้าแสนบาท
นั่นละหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านฟังสิล่ะ อย่างตาแล้วนะ มันถึงหนึ่งร้อยกว่า แล้วก็จ่ายไป เรื่องอื่นๆรวมกันแล้วโหนับไม่ได้ก็ออกหมดเลย ออกช่วยโลกทั้งหมด นี่เราพูดเฉพาะตานั่นเนี่ยที่ว่านี่เป็นตา ไม่น้อยนะ เรียกว่าหมดเราเราแบงนี่เลยนะ เราไม่มีกรรมแม้บาทเดียวไม่เอา เราตั้งหน้าตั้งตาช่วยโลกจริงๆมีเท่าไหร่ออกหมดออกหมดออกตลอดเวลาเลย อย่างนี้แหละช่วยไปจน เต็มความสามารถของเราก็รู้สึกจะเป็นวาสนา หรือว่าวาสนาครั้งสุดท้ายก็ได้ไม่ผิดอืม เพราะมันแน่อยู่ในหัวใจนี้แล้ว สันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นผลงานของตนโดยลำดับ จนกระทั่งสันทิฏฐิโกสุดท้ายนั่น มันพระพุทธเจ้าก็ สันทิฏฐิโก เป็นพระองค์แล้วไม่ต้องถามใคร สาวกทั้งหลายตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เป็นสันทิฏฐิโกจากผลงานของตนโดยลำดับเช่นเดียวกัน อันนี้ผลงานของเราที่ปฏิบัติมาแทบเป็นแทบตาย ก็ว่าสุดท้ายแล้วว่า ผลงานนี้สำเร็จทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าพูดถึงเรื่องภายในจิตใจหมดทางต้องติแล้วหมดทุกอย่างเลย แต่กิริยาท่าทางภายนอกนั้นมันมีทุกแบบพวกปากเรานี่เรามีฝ่ามือเดียวเราตีปากไม่พอ จูงหมาไปก็ก็ว่าท่านหลวงตาจูงหมาจูงอะไรก็ว่าจูงอะไรก็ว่าไปหมดอันนี้แหละปากมันปากปากเปาะปากบอล พูด ก็ว่าไปอย่างนั้นน่ะเข้าใจไหมเราก็จูงเราไป เราไปนี่กิริยาภายนอกเข้าใจไหมมันอยู่ในสนามแห่งการตำหนิติชมโลกธรรมแปดอยู่ในกิริยาเหล่านี้ทั้งนั้นแหละ ส่วนจิตใจผ่านหมดพูดให้ฟังชัดเจน เราไม่มีอะไรที่จะข้องแล้วในจิต ในวาระนี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา เราช่วยโลกจึงช่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยจากนี้แล้วก็ดีดผึงไปเลย ไม่กลับบอกว่าไม่กลับก็ไม่กลับ เพราะประจักษ์มันขาดกันอยู่คนละฝั่ง ฝั่งวัฏวนฝั่งวิวัฏจักรวิวัฏธรรม ฝั่งวัฏวนคือหมุนกันตลอด ฝั่งวิวัฏวิวัฏธรรมนี้ หมุนกลับไม่ต้องมาอีกแล้วนั่น สองฝั่งเป็นคนละฝั่งขาดกันแล้วเชื่อมกันไม่ได้เลยนั่น นี่แหละพูดจากสันทิฏฐิโกที่ปฏิบัติมามากน้อย เราก็ได้ช่วยโลกเต็มกำลังเราเรียกว่าเราไม่เอาอะไรก็บอกว่าแบเลยไม่เอา ทุกอย่างไม่เอาทั้งนั้นแหละ ออกหมดได้มากได้น้อย ตามแต่จะเห็นต้องควรที่จะช่วยเหลือได้มากน้อยเพียงไร ตามเหตุผลและความจำเป็น ที่จะช่วยเหลือที่นั่นมากที่นี่น้อยใครจะมาว่าเราลำเอียงไม่ได้ เราถือเหตุผลความจำเป็นเป็นสำคัญ เหตุผลคือความจำเป็นไปยังไงไงควรจะมากจะน้อยก็ลงตามนั้นตามนั้นตามนั้นจนหมดจนหมดตลอดมา เราไม่มีเงินติดเนื้อติดตัวเราละออกตลอดอย่างนี้ละ เพื่อช่วยพี่น้องทั้งหลาย นี่ก็บอกว่าเป็นวาระสุดท้ายด้วยพูดอย่างเป็นหนึ่งไม่มีสองอยู่ด้วยนะ อืมเป็นวาระสุดท้ายของเราไปแล้วจะกลับไม่กลับมาอีกแล้ววะ อืมเพราะว่าอย่างนั้นให้ชัดเจนเลย แต่กิริยาท่าทางอยู่ในสนามแห่งโลกธรรมแปด เราเอา เอาจริงเอาจังกับมันไม่ได้ทิ้งไว้นี่เลยเอาโลกธรรมแปดทางไหนจะเข้าทางไหนให้เข้าเลยบอกส่วนกิริยาอาการเข้าใจไหมใครจะมีติชมอะไรเอาว่ามาเลย กิริยาอันนี้เป็นเป็นสนามโลกธรรมไม่ให้เข้ามา แต่ส่วนธรรมชาติอันหนึ่งเข้าไม่ได้ผ่านแล้วนั่น พากันเข้าใจ โลกธรรมมันจะอยู่ในวิสัยของโลกด้วยกัน ส่วนนอกจากโลกธรรมแล้วเลยโลกไปแล้ว ไม่มีอะไรที่จะ เอื้อมถึงแล้วพูดง่ายๆแม้ตัวเราเองเราก็ไม่เคยได้มีข้อใดที่ตำหนิจิตใจของเราว่าบกพร่องตรงไหนหมดโดยสิ้นเชิง นี่หมายถึงใจล้วนๆโลกนี้เป็นโลกศูนย์เปล่าว่างเปล่าไปหมดเลย จิต หมดทุกสิ่งแล้วก็เรียกว่าหมดสมมุติสมมุติทั้งมวลก็ศูนย์ไปหมดจากจิตจิตคลายออกหมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆนั่นแหละท่านว่าสุญญโตโลกัง โลกเป็นของศูนย์เปล่าศูนย์ออกจากหัวใจหมด มีอะไรก็มีอยู่ตามสภาพของเขาแต่ไม่เข้ามาผ่านหัวใจ ท่านเรียกว่าโลกนี้ศูนย์หมดศูนย์จากหัวใจนั่น พากันจำเอาไว้นะ การปฏิบัติธรรมในชาตินี้เราก็ได้ทำเต็มเม็ดเต็มหน่วยของเรา จนกระทั่งหมดที่ต้องติ ในการบำเพ็ญธรรมเข้าสู่ใจเอาจนกระทั่งใจกับธรรมเป็นอันเดียวกัน หมดทางต้องติหมดทุกอย่างภายในหัวใจไม่มีแต่กิริยานี่เป็นสนามของโลกธรรม แล้วแต่ใครจะตำหนิติเตียนไปแบบใดภูมิใดมันเป็นไปตามความสำคัญมั่นหมายและปากของคนต่างหากนะ อันนี้อันนี้เป็นเป็นสนาม ที่ลงของโลกธรรม ส่วนอันหนึ่งนั้นเข้าไม่ถึงแล้วนะ พากันจำเอาไว้ กิริยาอาการนี้เหมือนโลกทั่วไปใครจะติก็ได้ใครจะชมก็ได้ กิริยาอาการอย่างนี้แต่ธรรมชาติดีกันหนึ่งเหนือไปแล้ว ติตำหนิ ติเตียนไม่ไม่มีความหมายนั่น พากันจำมันนะ เอาละวันนี้ตอนนั้นเราให้พรนะ แปดโมงสิบห้านาที ให้พรละนี่ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สาเพปุเรตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโย วิวาชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลัง เอาละที่นี่เท่านั้นละ เรียกว่านี่แปดโมงกว่าแล้วนะ วันนี้วันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกแล้วพระจะเต็มหมดเลย ที่ศาลาใหญ่ ตั้งแต่เริ่มเที่ยงไปละพระจะมาเต็มเพราะฉัน อะไร สังหันหรือเพลก็แล้วแต่พระวัดบ้านเอาแน่ไม่ได้ มาเป็นระยะระยะเอาแล้ว ไปไปดิ แล้วก็พูด ในว่านี่เราเอาของไปลง โรงพยาบาลทางจันทร์พันธ์ วาน นานๆไปเป็นระยะระยะแล้วมีโครงการเขียนไว้ในโครงการ ห่างกันระยะไหนเท่าไหร่เท่าไหร่ไปตามโปรแกรม วันนี้ยังไม่ได้กำหนดว่าเราจะไปโรงไหนเอ้า มันก็น่ารักก็ได้หมาเรา หมาเรามันก็น่ารักอยู่ ทำได้อะไร มันน่ารักอยู่ทุกตัวอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายแล้ว อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย มันกินอะไรไม่รู้
อะไร อะไร
อืม หางกุดหรือหางคอ หรือหางกุดหรือหางคอตัว อืม แต่เราที่สุด อันนี้ก็เรานี่สุด ไปแล้ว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 